สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีมาองค์ปูนกรุบกรุบเกรียครับ นี่ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆ ครับผม นี่ครับบรรยากาศทุ่งนาครับช่วงเย็นครับ เก็บมาฝากกันครับวันนี้ ยังไม่ได้ไถนะครับ น่าจะประมาณวันพรุ่งนี้นะทุกคน นี่ครับกับบรรยากาศช่วงเย็นครับ เก็บมาฝากกันอีกเหมือนเดิมครับ สำหรับรถไถที่ผมถ่ายไว้ผมยังไม่ได้ลงนะทุกคน เก็บบรรยากาศทุ่งนาให้ได้ดูกันครับผมนี่ สวยงามเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวพาเดินดูทุ่งนาครับผม มีแต่ต้นยูคาครับ นู่นตามถนนก็ต้นยูคาเต็มไปหมดเลย นี่ครับ แล้วก็มาโกยปุ๋ยครับตรงนี้ เป็นกองอยู่ครับผม เราไปเอาจอบกันครับทุกคน นี่ก็ประมาณกี่โมงแล้วดูก่อน 15 นาฬิกา 51 นาทีครับ นี่ครับ โกยเมื่อเช้า สวยงามเลยทีเดียวครับ